เอากระโหใหญ่ครับพี่น้องกระโหใหญ่ครับ อ่าอยู่ใกล้ๆกล้องนี่แหละครับ เบิ่งกันครับผม อ่ามื้อนี้อยู่ตั้งบ้านแห้วครับอ่าตำบลซ้ำสูงอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง เอา สะดุ้งแอปเบลว่าท่านห้าร้อยบาทครับผม ได้ปลากระโหครับพี่น้อง เอาได้ว่าว่าท่านได้ว่าว่าท่านเบิ่งกันครับ ยายมันออกแล้วยายมันออกแล้วว่าท่าน ตัวนี้ก็น่าจะตัวใหญ่พี่น้อง มันเคยเข่าเทื่อนึงแล้วมันหลุดครับ เอาเบิ่งกันครับผม
บ่ยกในรอดเบิ่งตาอีหยัง
อันนี้ก็มาซอยกันหลายคนนะครับ
เอาแนวตักค้อนใต้แม่แม่น้อย โอ้ยเสียวเด้เนาะ
ปลาหายากอยู่ครับมึงนี่ <laughs> ปลาหายากอยู่เลยครับมือนี่ใหญ่มันหลุดนะบริษัทว่า
แนวตักค้อนข้างใต้เอาแนวตัก
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับพุ่นนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ว่าน่าจะพลาดครับพุ่นนะครับมันเล่นน้ำไม่ต้อง
บ่ซ่อนกระตักทั้งทั้ง
เอามา ยายเสียยายเสีย
อย่าให้มันเสียนะ
อ่า บ่ได้บ่ได้เมียดาได้เมียดาได้ขันบ่ได้น่ะนะ เออเอามา อ่าตอนนี้กำลัง พยายามเอาอยู่ครับ เอา
โอ้ยนอนไม่หน่อย บ่จ้อยกับกดขาปะเนี่ย เออ
นะค่อยๆตักค่อยๆตัก
อันกล้านั่นแหละแต่ว่ากับอันบอกให้ซ่อนทั้งใจ
เอาเอาเอา
ไอ้น้าโอ้ย อ่ามันตำน่ะเด้อ
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึง ค่อยๆค่อยๆตักหัวตักหัว
ไล่ไปให้กล้าไล่ไปให้กล้า ตักไป เข้าไป
เอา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 ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เข้าแล้ว
เอาตัวไงครับสุดยอด เนี่ยกับกระโห้ครับอีกตัวหนึ่งครับผม